แน่นอนนี่คือสคริปต์รีวิว Honda Grom รุ่นใหม่ปี 2026 สำหรับวิดีโอ YouTube เป็นภาษาไทยความยาวประมาณ 700 คำ โดยไม่มีหัวข้อหรือหัวข้อย่อย Honda Grom 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Honda ที่กำลังเป็นกระแสในประเทศไทย ได้รับการพัฒนาและออกแบบให้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการความสนุกในการขับขี่ รูปลักษณ์ยังคงความกระทัดรัดแต่ดูดุดันมากขึ้น พร้อมเส้นสายที่คมชัดและรายละเอียดการตกแต่งที่ทันสมัย โดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบเลดทรงใหม่ที่ให้แสงสว่างคมชัดพร้อมไฟ DRL ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและทำให้รถดูมีเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้น ตัวถังของ Grom 2026 ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดให้ดูสปอร์ตและโมเดิร์นมากกว่าเดิม เฟรมเหล็กกล้าแบบ backbone ที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงรองรับการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองได้ดี ท่านั่งได้รับการปรับปรุงให้เหมาะสมกับสรีระผู้ขับขี่มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคนรูปร่างเล็กหรือใหญ่ก็สามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ เบาะนั่งมีความนุ่มสบายขึ้นและความสูงจากพื้นถึงเบาะเหมาะสำหรับการใช้งานทุกเพศทุกวัย เครื่องยนต์ของ Grom รุ่นปี 2026 ยังคงใช้ขุมพลังแบบ 125cc แบบ 1 สูบ 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศพร้อมหัวฉีด PGM-FI ที่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันอย่างดีเยี่ยม Honda เคลมว่าอัตราการบริโภคน้ำมันสามารถทำได้สูงสุดถึง 60 กิโลเมตรต่อลิตร เครื่องยนต์ตัวใหม่นี้ได้รับการปรับแต่งให้ตอบสนองการบิดคันเร่งได้ดีขึ้นกว่าเดิม ให้ความรู้สึกคล่องตัวขณะขับขี่ทั้งในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น หรือแม้แต่ในทางโค้งที่ต้องการการควบคุมที่แม่นยำ สิ่งที่น่าสนใจคือเกียร์ของ Grom รุ่นใหม่นี้มีการปรับเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 5 สปีด ซึ่งช่วยเพิ่มอัตราเร่งและการควบคุมในรอบเครื่องยนต์ต่างๆ ได้ดีกว่าเกียร์ 4 สปีดในรุ่นก่อนหน้านี้ การเปลี่ยนเกียร์ให้ความรู้สึกลื่นไหล ตอบสนองดีและช่วยเพิ่มความสนุกในการขับขี่โดยเฉพาะสำหรับคนที่ชอบ modify หรือแต่งรถ